สวัสดีครับ วันนี้มีคูโบต้า 32 แรงเข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับผม คันนี้สวยๆเลยก่อนอาบน้ำแต่งตัวนะครับผม เป็น L 3218 DT จดทะเบียนปี 63 นะครับผม ปี 63 ครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอน้ำไม่ดันครับผม ราคาเบาๆเลย คันนี้ 295,000 บาทครับผม อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าผานหลังครับ เครื่องเดิมครับผม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเกียร์ไม่เคยเปิดครับ ช่วงล่างแห้งครับผม รถยังไม่ได้ล้างนะครับ บอดี้สีสันเดิมๆครับผม ซีลล้อไม่เคยแกะนะครับผม ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับ PTO ไม่เคยใช้งานนะครับผม ไม่เคยใช้งานเลย ผานหลังโครงสวยใบเต็มนะครับ ผาน5ใบ22ครับผม สวยๆเลย 900 ชั่วโมงแท้ๆเดิมๆครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม ไฮดรอลิกเจ๋วเลย ปี 63 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผม สวยๆ พร้อมใช้ ท่านใดหาอยู่ ก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม 295,000 บาท 295,000 บาท สวยๆเลย ที่ร้านก็มีหลายรุ่นหลายรายการอยู่นะครับผมเข้ามาใหม่ สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ